ครับโอเคครับมาครับรับเลยฮะขอเชิญมาครับ ขอเชิญมา
มา มา มาด้วย
รูปรูปนี้เซ็กซี่ครับรูปนี้เซ็กซี่ครับมาครับเชิญครับ มาบอกว่าเอารูปอื่นได้ไหมรูปนี้โป๊
มาอยากได้อะไรให้ผมเขียนอะไรผมเซ็นให้เลยมาบอกเลย
เอ อ เชิญมาเชิญนะฮะโอเคครับเซ็นเพิ่มให้มาด้วยนะฮะ มาครับมามาทางนี้ครับมาทางนี้ฮะ
มาไปไหนครับทางนี้ครับมา ทางนี้ครับมา
มามาทางนี้ครับอ่า ให้ให้เซ็นเพิ่มว่าอะไรดีครับมาครับ
อ๋อ
เซ็นเพิ่มว่าอะไรดีครับมาครับเชิญครับมา
เซ็นเซ็นว่าอะไรดีมา โอ้โห นี่เห็นแผลชัดขนาดนี้ ให้เขียนให้เขียนเพิ่มมานะ เอ้าได้เลย
ทูทูมามา
ทูมาม่า
ทูมามา โอเคครับอ่ะเซ็นเลยเซ็นเลยเซ็นเพิ่มเลยฮะเดี๋ยวเราจะให้รับมอบ โอเค อ่ะรูปต่อไปขอตัว